สวัสดีครับวันนี้นะครับพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาเที่ยวเกษตรแฟร์ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับบรรยากาศในขณะนี้นะครับซึ่งมีผู้คนมากมายนะครับที่มาเที่ยวกันนะครับ ครับมีหลายร้านมากเลยนะครับ สังเกตดู ตรงนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นกล้วยไม้ ต่างๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ไม้ป่านะครับ ไม้ป่า ก็ จะให้ทุกท่านนะครับชมดู ร้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นร้านกล้วยไม้นะครับ ซึ่งผมไม่เคยได้ ให้ทุกท่านได้ชมเลยนะครับสำหรับต้นกล้วยไม้นะครับ ครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับก็มาดูกล้วยไม้ชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งมีความสวยงามมากเลยนะครับ ในเรื่องของดอกเนี่ยมีอยู่หลากหลายนะครับ แล้วก็มีหลายสีมีต้นที่ผม ไม่เคยเห็น ก็มีเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมดูใกล้ๆนะครับ ว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ นี่นะครับ วันนี้เป็นงานเกษตรแฟร์ที่มอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ จะจะมีการจัด โครงการนี้นะครับ ปีละครั้ง ซึ่งสองปีนะครับที่ไม่ได้จัดเนื่องจากว่าก็เข้าใจกันอยู่นะครับว่า สองปีที่ผ่านมาเนี่ยมี อะไรเกิดขึ้นนะครับเขาก็เลยไม่มีการจัดกิจกรรมนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ ถือว่าเป็นการ เริ่ม ของกิจกรรม งานเกษตรแฟร์กันอีกครั้งนะครับ ก็มีคนเยอะ เยอะมากเลยนะครับที่มาเที่ยวกันนะครับ เนี่ยช้างน้า ช้างน้าวเผือกนะครับ อ่าช้างน้าวเผือกจะมีลักษณะนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันยังไม่มีดอกนะครับ แต่ว่าเจ้าของร้านเนี่ย เขาได้ติดรูปไว้นะครับ ดอกของมันนะครับ มีลักษณะนี้ เป็นสีขาวๆนะครับ ตรงกลางก็จะออกเป็น สีน้ำตาลเหลืองประมาณนั้นนะฮะ นี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ ดอกสวยงามเลยนะครับ อ่านี่นะครับป้ายเขียนว่า กล้วยไม้พันธุ์แท้ต่างประเทศนะครับ ลักษณะลักษณะของดอกนะครับ นี่นะครับ ครับก็ อ่าชื่อว่า อ่านว่า ผมผมขอเดาแล้วกันนะครับ คาเทสตัม ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็เลยบอกว่าขอเดาแล้วกันนะครับ คาเทสตัม คาเทสตัม ไม่แน่ใจว่าถูกเปล่านะครับแต่ว่าชื่อของมันเขียนแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่มีราคา ติดไว้ ไม่มีราคาอ๋อนี่นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับสามต้น อ่าสามสิบบาทห้าต้นหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่นะครับที่ขายอยู่นะครับ ห้าต้นหนึ่งร้อยบาท ลักษณะดอกของกล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ นี่ลักษณะดอกที่ เอ่อเพิ่งออกมานะครับ ที่มันยังอ่อนอยู่นะครับ สียัง เอ่อยังไม่เข้มนะครับ อันนี้ ก็กำลังจะ กัดสีให้มันเข้มไปเรื่อยๆนะครับ อ่าพอเข้ม ดอกเข้มขึ้นมานะครับ ก็จะมีลักษณะนี้กัน สวยงามเลยนะครับ ส่วนดอกของต้นนี้ก็จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งนะครับ สังเกตดูจะไม่เหมือนกันนะครับ อ๋อนะครับกลีบของดอกเนี่ยจะ ใหญ่กว่านะครับ ส่วนต้นนี้กลีบจะเรียวยาวนะครับ อ่านะครับเรียวยาว อันนี้ ขนาดความกว้างของกลีบเนี่ย จะใหญ่กว่านะครับ ครับเดี๋ยวไปดู ชนิดอื่นๆต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ มีดอกสี ม่วง ปนกับเหลืองแล้วก็ ดอกสีเหลืองนะครับ ชื่อต้นว่า แคทยานะครับ ราคานะครับ หนึ่งร้อยบาท เนี่ย ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่านะครับมีหลายหลายสีด้วยกันนะ
ร้านไหนอยากจะ
โอ้นี่นะครับ ดอกสีขาวตรงกลางเป็น อ่าเฉดสี เป็นเฉดสีเหลืองนะครับ แล้วก็ที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับ
ร้านค้าไหนอยากจะแลกเหรียญบาทเหรียญห้า
ที่เป็นสีเหลืองๆนะครับก็จะมีสีแดงปนด้วยนะครับ
แบงค์ยี่สิบนะคะให้มาที่ตรงบริเวณด้านหลังนะคะ
ชื่อว่า จอมทองดีไลท์นะครับ
สำนักงานนะคะเดี๋ยว
จอมทองดีไลท์
ไม่ต้องเข้ามานะคะเดี๋ยวจะให้แลก ร้านไหนต้องการเหรียญบาทเหรียญห้า แล้วก็แบงค์ยี่สิบนะคะก็มาตอนนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะแลกแล้ว
เดี๋ยว จะให้ดูว่าเป็น ชื่อร้านอะไรนะครับเผื่อว่าใครสนใจ ที่จะสั่งก็ สามารถสั่งได้ที่เจ๊ ตามที่อยู่ เบอร์โทรนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยค่อยค่อยไปคุยกับเจ๊แล้วกันนะครับตอนนี้ก็มาดู ลักษณะของ กล้วยไม้กัน กล้วยไม้กันก่อนนะครับ
ออกดอกได้ทั้งปี ประมาณสามเดือนครั้ง
ขายแล้วอ่ะเห็นว่าขายแล้ว โอ้นะครับอันนี้ก็สวยนะครับสีส้มๆนะครับ ครับก็ส่วนนี้ก็เป็นรากอากาศ
Dia bayar ya.
ของมันนะครับ
Kalau ada, duit tu itu ya. Ada ya ada ya.
Mai mana dia cik? Mari mana je?
Oh, apa buat apa dia ni?
Oh. Ni dak Thai klik ya.
Oh.
Ni masuk YouTube.
Lepas tu tubik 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 mana awak tubik?
Molek dah, eh? Tubik lah YouTube. Kita tengok lah YouTube ada. Kita tulis งานเกษตรแฟร์หาดใหญ่
Oh. Oh, okey.
อ่าพิมพ์แบบdia
Oh.
tubik eh, macam kita tubik lah. Ah, ambil bayar kad eh. <laughs>
Eh.
Saya buat cik sikit boleh dah? Saya buat cik dah.
Ah, boleh ya.
Ah, tengok ni, mari tengok. Ah, pak cik ni orang orang mana dah?
Pujuk pujuk.
Orang pujuk mari beli ni dah. Ah, mari beli กล้วยไม้
Banyak
ni.
beli wak lagi.
Ah, jangan ya kadang-kadang กล้วยไม้ ni tak ada dengan kita dah. Ah, ya mari luar, ya ya molek.
Ya.
Dah, ya molek. Ah, beli pak kalau pandai pula beli ke kaya pula. Ah, mari pujuk lagi tani, pujuk tani.
Lagi nak beli buat buat tu beli dah kenun.
Oh, kenun apa ni? Buah naka. Ah, jadi mak makna tak habis banyak gak lah ni mari ni lah.
Monaco.
Ui pada.
Baru siapa beli dah
Pasal apa?
beli buat tiga perkara dah. Nak tengok dia dia gitulah, tengok lain lagi pula.
Ya ya. Esok pula dah.
Ah, sutai lah.
Tidur hak jalan malam meh ha.
Beli lah hari ni.
Klik esok. <laughs>
Ya.
Ya nah.
Anak duduk sini, kita sini.
Ah, anak di sini dah. Ngaji sini lah. Ke kerja. Oh, ya ya ya. Ah, dah. Ha, tengok pak cik. Ah, okey. Rumah kita lah pakat ah, pakat mari jalan mari beli. Nah.
Mana duduk mana rumah dia?
Kita duduk nu kalau kahwin. Ah, kalau kahwin.
Alhamdulillah, saya
Ya ya tak apa cik dah. Terima kasih tu.
Ya.
ได้แล้วใช่ไหม
อีกสามต้น
อ่านะครับ เดี๋ยวดูต้นต่อไปนะครับเมื่อกี้ก็คุยกับป้าจิเป็นภาษาภาษาบ้านนะครับ ภาษาบ้านภาษายาวีนะครับโอ้โหนะครับ ดอกสวยงามมากเลยนะครับ Pak Cik beli apa pohon ni? Beli apa kok?
Seratus lima puluh ada bunga. Kalau tak ada bunga, seratus.
Seratus lima puluh. Ah. อ่านะครับ Pak Cik ก็ซื้อไปในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่มีดอกนะครับ ที่ไม่มีดอกก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นบางต้นเป็นชนิดเดียวกันนะครับ แต่ว่าลักษณะความสวยงามความสมบูรณ์ของต้นก็จะทำให้ราคาเนี่ยมีความแตกต่างกันไปด้วยนะครับ
Tengok.
สีสันสวยงามมากเลยนะครับ วันนี้ก็ได้ดูกันชัดๆ ดูกันเต็มๆนะครับ ในเรื่องของกล้วยไม้ต่างๆนะครับ มีทั้งกล้วยไม้ที่มาจากต่างประเทศด้วยนะครับ ก็ผมเองไม่มีข้อมูลอะไรมากเลยนะครับก็เลย อ่านะครับให้ชมดูเพียงแค่เป็น อ่าฉากที่เป็นบรรยากาศและก็ความสวยงามของ ต้นกล้วยไม้กันนะครับในเรื่องของข้อมูลเนี่ยก็ เดี๋ยวผมจะไปศึกษา ค่อยๆศึกษากันนะครับ อ่านะครับ แถวนี้นะครับแถวนี้ ต้นละ อ่าจากเดิมนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ลดเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่าดอกของต้นให้ดูอีกทีนะครับก็จะมีลักษณะนี้นะครับ ครับจะมีขายทุกปีนะครับในงานเกษตรแฟร์ที่มอหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ อ่านะครับแถวกลางเนี่ยยังไม่ให้ชมยังยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ ยังไม่ได้ถ่ายเลยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ มีชื่อว่ากล้วยไม้ดอกหอมนะครับ ก็ น่าจะเป็นต้นนี้นะครับต้นนี้ต้นเดียวนะครับที่ชื่อ กล้วยไม้ดอกหอม กล้วยไม้ดอกหอมนะครับดอกของมันจะมีกลีบ เล็กกว่านะครับ อ่าเล็กกว่ากับ ต้นนี้นะฮะ อันนี้ก็ ดอกสีเหลืองนะครับ สีม่วงเข้ม สีเหลืองสีส้ม กับพรุ่งนี้ ที่ถามเจ้าของนะครับบอกว่ามีการส่งให้ทาง ไปรษณีย์หรือเปล่านะครับเขาบอกว่ามีนะครับ เดี๋ยวถามชื่อเพจนะครับ ชื่อเพจของพ่อค้านะครับ อ่าตอนนี้บริการลูกค้าอยู่ อ่าชื่อเพจอะไรครับพี่
นี่ก็จะมีเพจ
อ่านะครับ
จะมีสองเพจ
เป็นนามบัตรนะครับชื่อเพจ
จำได้ครับ
นี่นะครับสำหรับใครสนใครสนใจต้นไหนนะครับก็ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ คชาทาน Orchid อ่ะประมาณนี้นะครับ มีเบอร์โทรด้วยนะครับ ครับสนใจต้นไหนนะครับก็สามารถ โทรพูดคุยกับ พ่อค้า ที่คชาทา คชาทาน Orchid ได้นะครับครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มารับชม กล้วยไม้กันนะครับก็ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะพาทุกท่าน ไปชมอีกซุ้มหนึ่งนะครับมีมีเยอะเลยนะครับเกี่ยวกับพันไม้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะ ถ่ายซุ้มไหนก่อนนะครับก็ ไปติดตามในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ